มากมั้ง
อ่าตอนนี้ก็เพจของร้อยไอเดียวีนะฮะ อันนี้คุณยายนะครับ นี่คุณหลานนะครับ ชื่อเวียน้อยนะครับ ชนกรจิตพฤกษ์ จิตพฤกษ์นะฮะ
โอ้ย เรียกให้มันถูกเลย
อ่าหมายเลขถูกนะครับอ่าชนกรจิตพฤกษ์นะครับ หรือว่าเวียน้อยนะฮะ ก็มันจะมีบรรดาสัตว์ มีหมานะฮะสุนัข ปอมนะฮะ หลายตัวเหมือนกันนะฮะนี่อยู่ที่ บ้านร้อยเดียวี ครับ นี่ครับ
กำลังมีหมาสองตัวครับตีกันครับ
แนะนำตัวหน่อยนะครับร้อยอ่าชนกรจิตพฤกษ์
แนะนำตัวไปแล้วให้ผมพูดอะไรครับ
ชื่ออะไรครับผม ชื่ออะไรอยู่ชั้นปอะไรครับผม
อยู่ชั้นป สามครับ
ชื่อจริง โรงเรียนอะไรนะฮะ
โรงเรียนเมืองครับ
โรงเรียนเมือง อันนี้คุณยายนะฮะนี่คุณยาย
นี่โรงเรียนอะไรครับอยู่ชั้นไหนครับ
มีอะไรจะบอกท่านผู้ชมไหมครับ อ่าจะบอกผ่านทาง YouTube ของ ช่องร้อยเดียวีไหมฮะ
น่ารักไหม น่ารักไหม
ฝากกับผู้ชมไว้ว่าไงจะฝากกับผู้ชมไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ไม่มีอะไรเลย
พูดทีที่พี่เวีย
นึกไม่ออก
ตอนนี้กำลังเขินนะฮะ
ถ้าพี่เวียอยากสร้างเป็นช่อง
กำลังเขิน
YouTube ที่มันมีรายได้พี่เวียต้องหัดพูด
มีผู้ชมเข้ามาชม เยอะนะฮะตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ